สวัสดีค่ะ มาทำเมนูอร่อยง่ายๆกับครัวแม่ผึ้ง วันนี้ชวนทำเมนูมาม่าผัดกุ้งกระเทียมพริกไทย หอมอร่อยครบเครื่องเลยค่ะ วันนี้แม่ผึ้งจะใช้กุ้งหกตัว จะเป็นกุ้งที่แม่ผึ้งเก็บแช่ฟรีซเอาไว้นะคะ ทุกท่านสามารถไปดูคลิปวิธีการเก็บกุ้งง่ายๆ ใช้ได้นานข้ามปีในครัวแม่ผึ้งได้นะคะ ความเด็ดของเมนูนี้อยู่ที่นี่เลยค่ะ กระเทียม พริกไทย รากผักชี เกลือหนึ่งช้อนชานำมาตำรวมกัน เราก็จะได้เป็นสามเกลอหอมๆเลยค่ะ นำไปผสมกับกุ้ง ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลหนึ่งช้อนชาค่ะ วันนี้แม่ผึ้งจะใส่เครื่องปรุงที่อยู่ในซองมาม่าลงไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมและความเข้มข้น นี่ค่ะผสมลงไปเลย ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ส่วนนี้ แค่นี้เราก็ได้กุ้งกระเทียมพริกไทยหอมๆน่าทานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปทอดกัน ต่อมาแม่ผึ้งก็จะนำมาม่าไปลวกก่อนนะคะ วันนี้ใช้มาม่าสองซองจ้ะ ลวกพอเส้นสุกไม่ต้องอืดนะคะ นำมาพักไว้เลย เราไปทอดกุ้งกระเทียมพริกไทยหอมๆกันค่ะ เวลาทอดกุ้งไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะ เพื่อให้กุ้งสุกพอดีแล้วก็มีมันที่หัวกุ้งออกมาเยิ้มๆฉ่ำๆ หอมน่าทานค่ะ นี่ค่ะ กุ้งเริ่มสุกเปลี่ยนเป็นสีส้มแบบนี้ กลิ่นหอมหอมค่ะ ดูสิคะมันกุ้งเยิ้มน่าทานมากๆเลยจ้ะ กุ้งกระเทียมพริกไทยหอมๆยั่วๆเลยค่ะ เนื้อกุ้งเด้งฉ่ำแม่ผึ้งตักออกมาพักไว้ก่อน แล้วก็จะนำมาม่าลงไปผัดกับมันกุ้งค่ะ ทุกท่านสามารถชิมแล้วก็ปรุงรสเพิ่มตามชอบค่ะ แม่ผึ้งใส่น้ำมันหอยลงไปเล็กน้อยครึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวอีกครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ และก็นำกุ้งกระเทียมพริกไทยที่เราทอดเอาไว้ค่ะ ลงมาผัดกับเส้นมาม่า โรยด้วยต้นหอมเขียวๆสักหน่อยให้ดูน่าทาน ตักเสิร์ฟได้เลยจ้า มาม่าผัดกุ้งกระเทียมพริกไทยนะคะ รับรองว่าเป็นเมนูง่ายๆ ที่ใครได้ชิมแล้วต้องร้องขอเพิ่มแน่นอนค่ะ จะทำทานเองหรือจะปรับเป็นเมนูทำขายก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาม่าผัดกุ้งกระเทียมพริกไทยหอมๆเด้งๆ มาลองทำทานกันดูนะคะ อย่าลืมกดติดตามครัวแม่ผึ้ง แล้วมารับชมเมนูอร่อยๆทุกๆวันเลยค่ะ